สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม BLACK STIGMA กันอีกแล้วครับ กับอีกหนึ่งเกมแนวยิงปืนที่ผสมผสานการต่อสู้เข้าไป แถมเล่นฟรี และสุดเดือดโคตรมันครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทดสอบเกมนี้มาหลายครั้งแล้วนะ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเท่าที่ผมทดสอบมาสนุกและเดือดกว่าเดิมมากๆนะครับและณตอนนี้นะครับในส่วนของเกม BLACK STIGMA นะครับจะเปิด demo ให้เล่นนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลาตีหนึ่งจนถึงวันที่ สี่ มีนาคมเวลาตีหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมแนะนำนะ ยิงสนุกเล่นมันแถมตัวละครก็มีความหล่อและสวยมากๆครับ แถมในครั้งนี้ครับมีตัวละครสาวไอดอลเคป๊อปมาเป็นตัวละครใหม่ด้วยนะ บอกได้เลยว่าน้องดีจัดๆครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของระบบเกมกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์ sub แชร์ไปใจ gongza ด้วยครับ อย่างแรกที่พอเข้าเกมมาถึงปุ๊บทุกคนน่าจะเห็นกันชัดเจน เกมมีภาษาไทยทั้งเกมนะครับ บอกเลยว่าใครที่กลัวอ่านไม่ออกแปลไม่รู้เรื่องภาษาไทยมีทั้งเกมแน่นอนสบายใจได้เลยครับโดยตัวละครในเกมนี้นะครับก็มีให้เลือกเล่นหลายสายหลายตัวละครมากๆเลยนะครับ หลักๆจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ สายด้วยกันครับ สายแรกครับ Slinger สายขว้างโยนที่จะเป็นตัวละครที่ได้เปรียบยิ่งขึ้น เมื่อคุณอยู่ห่างจากศัตรูมากกว่าต่อสู้ระยะประชิดครับโดยหลัก skill ของพวกเขาเนี่ยจะเป็น skill โจมตีระยะกลางๆ และไกลๆมากกว่านะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นสายต่อจากระยะไกลอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเราสามารถดู skill ได้เลยนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างครับสายต่อไป Infiltrator หรือว่าสายแทรกซึมนั่นเองครับ โดยสายนี้นะครับจะโดดเด่นในด้านความว่องไวในการเคลื่อนที่ และมีหน้าที่ในการดักโจมตีศัตรูครับ น่าจะเป็นสายอาชีพเดียวนะครับที่สามารถมี skill วิ่งแบบ speedrun อะไรแบบนี้ได้นะฮะ รวมไปถึงการเข้าระยะประชิดครับทำให้ศัตรูกระเด็นกระดอนอะไรแบบนี้ เป็นหนึ่งสายที่บอกเลยว่าสนุกมากครับผม Striker หรือว่าสายบุกโจมตี เป็นผู้นำทีมบุกกำจัดศัตรูอยู่แนวหน้าในระยะประชิดครับ เป็นหนึ่งสายที่เรียกได้ว่าเน้นแท้งเน้นลุย แต่ damage ก็เรียกได้ว่าแรงจัดๆนะครับ และอีกความพิเศษของสายนี้นะครับจะมีในส่วนของ skill counter ครับในเมื่อคุณกดใช้แล้วเนี่ยล้อศัตรูโจมตีมา คุณจะเคาน์เตอร์ศัตรูแบบดุเดือดเลือดพล่านแถม damage โคตรแรงครับผม ใครที่กะจังหวะ skill ดีๆเก่งๆเนี่ยผมว่าสายนี้เหมาะมากๆครับผมและสายสุดท้ายครับสำหรับ Disruptor ขัดขวางนั่นเองครับ เป็นสายใช้ skill support นะครับอย่างเช่นควันไฟกระพริบนะครับในการพลิกเกมนั่นเองครับเรียกว่าเป็นสายปั่นป่วนศัตรูครับทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้มองไม่เห็น ก็เป็นหนึ่งสายที่เรียกได้ว่าเป็นสาย support สำหรับใครที่เน้น support ทีมมากกว่าจะเข้าไปบู๊ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวนะครับจะมีในส่วนของพลังควบคุมหรือว่าการ control ปืนที่ไม่เท่ากัน ซึ่งระบบนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยถือปืนได้แรงยิ่งขึ้นถ้าพลังควบคุมคุณเยอะนะครับผม ดังนั้นดูด้วยนะครับว่าตัวคุณสามารถถือปืนได้แรงขนาดไหนครับ และอีกหนึ่งระบบที่ผมชอบครับ ระบบ skill passive ครับที่จะเพิ่ม status ให้กับตัวละครที่เราเลือกเล่นได้ทุกตัวนะครับผม ซึ่งก็มีหลายรูปแบบครับอยู่ที่เราจะอัพได้เลยนะครับผม และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ skin ตัวละครนะ skin ตัวละครในเกมนี้บอกเลยว่า ดูดีที่สุดเลยเว้ยเกนะครับผมก็มีหลาย skin หลายรูปแบบ โดยหลักๆจะแยกเป็นในส่วนของตัวละครนะครับส่วนส่วนตัวแล้วก็ส่วนหัวนั่นเองนะครับก็แต่ละตัวก็มีให้เลือกให้ดูกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ลองดูได้บอกเลยว่า skin ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็เท่ครับ และต่อไปครับในส่วนของอาวุธครับในเกมนี้จะใช้ปืนพกเป็นหลักอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งที่ผมบอกครับแต่ละปืนเนี่ยก็จะมีในส่วนการควบคุมที่แตกต่างกันสามารถดูได้ทางขวาบนนะครับและปืนทุกกระบอกนะครับสามารถปรับแต่งสีปรับแต่ง skin ได้นะครับรวมไปถึงใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น scope เลเซอร์เพิ่ม magazine อะไรแบบนี้สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบของคุณเลยครับมาดูในส่วนของโหมดเกมกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับในรอบนี้มีโหมดใหม่มาด้วยนะครับโดยในส่วนของโหมดแรกครับ Kill Them All หรือว่าโหมดฆ่าให้หมดนั่นเองครับโดยจะเป็นการปะทะกันระหว่างสองทีมครับทีมละสามคนเพียงแค่กำจัดศัตรูให้หมดก็คือชนะไปเลยในรอบนั้นครับโดยเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่วัดฝีมือของทีมเวิร์กล้วนๆครับแถมยังสามารถช่วยชีวิตเพื่อนได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าใช้ความเป็นทีมเวิร์กค่อนข้างสูงเลยสำหรับโหมดนี้ครับโหมดต่อไปครับ Get Them All ปล้นให้เกลี้ยงครับโดยในโหมดนี้นะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามทีมด้วยกันครับทีมละสามคนโดยทั้งสามทีมนั้นต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งเงินของศัตรูครับทีมไหนที่มีเงินมากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปโดยเงินนะครับสามารถหาได้จากการจัดการคนเก็บเงินจากในแผนที่รวมไปถึงการแฮ็กเงินจากตู้ของฝั่งศัตรูครับเป็นโหมดที่บอกเลยว่ามันและนัวมากๆเพราะว่าศัตรูของคุณมีถึงหกคนครับและอีกหนึ่งโหมดครับที่เรียกว่าเป็นโหมดใหม่ล่าสุดเลยสำหรับโหมดตัวต่อตัวโดยโหมดนี้นะครับเคยเปิดตัวครั้งแรกที่งาน ที เอส สองพันยี่สิบสี่นะครับผมเป็นโหมดเรียกได้ว่าอยากจะวัดกันก็มา หนึ่งหนึ่ง ดีครับโดยแต่ละคนนะครับจะสามารถเลือกตัวละครได้สามตัวละครในการต่อสู้หนึ่งรอบครับโดยฝั่งไหนตายครบสามตัวก่อนก็จะเป็นฝ่ายที่แพ้ไปครับเป็นหนึ่งโหมดที่บอกเลยว่าใครเจ๋งก็มา หนึ่งหนึ่ง กันได้ครับผมแล้วเรามาลุยกันครับสำหรับโหมดแรก Kill Them All ไปครับจะเดือดขนาดไหน Let's go
อันนี้ smoke พิษโอเคเป็นละ
อ่า โอเค
อะไรมันก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องลอง
อ่าเขายิงกันแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ย
สวยพี่อุ้ย
เรียบร้อยหนึ่ง
ตรงกลางตรงกลาง
เอ
โอ้โอ้เรียบร้อยเลย
สวยสวย
อ
มาเลย
เอออย่าลืมเติมเกาะเติมกระสุนกันด้วยนะครับไม่เติมเกาะเติมของกันด้วยนะครับเออผมมาแล้ว โอ้ยโอ้ย
โดน
โอ้ยเข้ามา
โอ้ย
โดนเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
แล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เจ็บอยู่ก็เจ็บอยู่โอ้โอ้โดนแฟด
เออ
บ้าแล้วโดนแฟดโดนแฟดโดนแฟด
อยู่ไหนอะอยู่ไหนมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยไปฮิวพี่เกต
ชุบได้เหรอ
โอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ชุบข้างบนเหรออ๋อ
ใช่มันมันต้องเก็บแท็กพี่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยหลังเข้านะลอง ได้พี่
เออผมปืนคู่ครับโทษที
โอ้ยเอารถช็อต
ช็อตไปดิช็อตไปดิช็อตไป
เออผมปืนคู่ครับโทษที
เดี๋ยวเพื่อน
เนี่ยมีเงินบอกใน map อะใน map ใน
รถเข้าคนกลางเพื่อน
map มีให้ดูอยู่
มาแล้วโด
โอ้โอ้ โอเค
โอ้ยหลบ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 
โดนก่อน
ขวามาพี่ขวามาขวามาขวามา
เออ
ไม่โดนโดนยิงแล้วมัน ติดสโลว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ นึงอ่ะ
เออ
เออ
เกาะหมดแล้ว
เฮ้ยโดไม่ได้นะไม่ได้เรายอมแพ้ไม่ได้เว้ย
เออ
โอ้โหไปก่อนเลยตีตีกูไปก่อนเลย
สวยพี่เฮ้ยระเบิด
รับไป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 แล้ว
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ตายตายตาย
โอ้ย นี่เตะเข้าไปดิ เออโคตรเท่ เอ้ย
สวยพี่สวย
เอาหมดว่ะ แล้วผมอ้อมมาตบไง จบเกมแรกไปอย่างดูเดือดมาลุยกันต่อในเกมที่สองครับ
โดดตามบอท
ไปสเปซบาร์นี่
โอ้มาเต็มเลยพี่
โอ้
เฮ้ย
ยิงตะปู
มาแล้ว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 
เฮ้ยรับยิงตะปู
นี่
โอเค
โว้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 ชิ
กูกู สายขว้างโยนก็จริงแต่ไม่มี
เฮ้ย
skill ปาเลยคืออะไร
เออ
<laughs>
เข้าผมเข้าไม่ได้เลยเนี่ย ฉีกซ้าย
อ้อมดิอ้อมดิอ้อมดิ
เฮ้ยมีคนมาต้านตรงนี้
ตรงไหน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 โปร
โอ้
เขาจะมาแล้วโดเขาจะมาแล้ว
กดหนึ่งกดสองอ่ะ
โอ้โอ้แม่งเอ้ยก่อนจะแตก
ได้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 พี่ตาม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 
อืม
เออไม่น่าพูดว่าก่อนจะแตกเลย
เขาโลเขาโลเขาโล เขาโลเขาโล
โอ้ย
ว้าเรียบร้อยเลยว่าเอ้ย
โคตรเท่ตะปูโคตรเท่
เขาโลมากเขาโลมากเขาหนีเขาหนี
เราต้องเราต้องเฝ้าศพด้วยต้องเฝ้าศพด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาชุบเราต้องเฝ้าศพด้วย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
ยิงอยู่จะตาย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 
เจอโอ้ยผมโดนช็อตผมโดนช็อต
เรียบร้อย เออ
สวยพี่
เออสวย
เราว่าคน
ยิงกดยิงกด
ว่าเราเล่น้เราเล่นเราเล่นเลย
โอ ย ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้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 อยู่นี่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 
เฮ้ยคีบคีบคีบตัวก่อนเลย
ไปกลางไป
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย
ค้างค้าง
เฮ้ยเฮ้ยโคตรตึง
สวย
อย่างสุด
ไปเว้ยพี่กินแทง
ไปไปไป โอ้โดนยิง
โอ้จะตายอยู่แล้วไม่ตายได้ไงวะน่า
เออโดนยิงอะดิ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Handle a firearm.
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
โดนโดนพี่โดน
ลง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 
นี่ล่ะ
กูเต็มหน้าเลยแม่งเลย
เจอตะปูเข้าไป
ลองเล่นด้วยกันเพื่อน ช่วยกัน
เดี๋ยวไม่ต้องเก็บแล้วเนาะตอนนี้
เออ
เอาพี่เกิดพี่
ผมมองไม่เห็น
ใครยิงกูว่าเจ็บชิบหายเลย
โอ้โอ้
โอ้ชิบหายแล้วกดผิด
เอาวะ ไม่เหี้ยอะไรยิงไป
อุ้ยตาย
อืม เออ
เฮ้ยช็อต
ถอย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 
เปิดมาแล้ว
เอาขวาก่อนขวามีคนเดียวขวาก่อน
อะไร
ไปไปพี่
เออ
ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำไอ้ล่วงไอ้ล่วงไอ้ล่วง
สวยพี่ สวยสวยสวยพี่สวย
เออเออไงล่ะโดนโดนค้อนฟาดจนตาย
โอ้ย ไม่ตายได้ยังไงวะ
เออนั่นแหละตอนแรกนึกว่าตายแล้วเนี่ย
โดนค้อนฟาดจนตาย
Victorious.
แล้วเราไปลุยกันต่อครับกับ Get Them All ไป
อ่ามา
ไอ้
อุ้ยด่านนี้ด่านใหม่ว่ะ
นี่ปลาขวานเหรอกำลังไป
โคตรนัว
ตั้นตั้นมึงหลอกเหรอตั้นมึงหลอกลวงเหรอ
<laughs> หลอกลวง
<laughs> เฮ้ยนี่ อุ้ย skin สวยจัง
Time to warm up my hands.
พอเตะหน่อยโอ้ย โดนชนเฉยเลยเอือ
เออ เออ โอ้ย
โอ้ยโคตรแรงเลย้พี่
โอ กิวโคตรโหดเลย
I'm having such a thought.
โอ้
ขอเตะหน่อยนี่เนี่ย
อ้าว
What are you trying to hide?
มาจากไหน
เออ
แม่งโดน แม่งโดนสองเจ๊ว่ะ
มีคนอยู่ตรงนี้
โอ้โอ้โอ้
มีคนอยู่ตรงนี้
มันมีคนเฝ้าบ้านอยู่
แตกเลยแตกเลย
เตะแม่งเลยล้มอืม
โอเคผมอัพเกิดแล้วผมอัพเกิดแล้ว
Hey, anyone need their gear repaired?
โยนเข้าไป
อันนี้มีอันนี้มี
Time to warm up my hands.
ไม่ถึงไม่ถึงไม่
I'm reloading.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถึง ไม่ถึงไม่ ถึง
It won't be lonely since you've got company.
โดนสองเจ๊ว่ะ
เอ
Ha!
อเฮ้ย เงิน
That must have hurt.
ห้าพันห้าพัน
เก็บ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 
ที่กำลังวิ่งไป
โอเคโอเคพี่เก็บเลย
เก็บแล้ว เอาเวนเจอร์ตอนนี้มีคน
Time to warm up my hands.
ย่าไม่น่าเข้ามาเลยกูไปแล้ว
reload โอ้
โดนแล้วช่วย
Nope.
อยู่ไหนกำลังไปช่วย
ไม่เข้ามาเลยเกือบตุย
เดี๋ยววะโอ้เยอะเยอะ
ย่า กลัวกลัวกลัวหนีหนีหนีกลัวกลัว
Grenade!
โอ๊ต
โอ้ยแฟดแฟด
เดี๋ยวส่งเงินอยู่
โอ้โอ้โอ้โดดกันโดดกัน
เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่ง
ยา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 เย่
เออ
This.
บ้าเอ้ยเออ เออ
Load it up.
โอ้ยโดนบอท
เออ
แล้วไม่โคตรถึกอ่ะตัวพี่ก้องอ่ะ
ตีโคตรแรงอ่ะ
Time to warm up my hands.
โอ้เก็บปืนก่อน
Grenade! Get out!
เย้ยใครใครยิงโก้เอ้ยหมดแม่งเลย หมด
โอเค โอ้ว้าวเยอะมาก
I'm always.
ไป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 เฮ้ยแดงมันนำแล้วตั้น
เสียงมันข้างมา
แดงมันนำแล้วตั้น
นักแฮกมือไว แล้วก็
Time to warm up my hands.
ไล่ทำไร
ไวเลย
เออ
หนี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 เจ๊หนีเจ๊หนี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ให้ไม่ให้
มาดิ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 
ว้าว
เออมาดิมาดิเก็บเงินน่ะเก็บเงิน ป้าบเข้าไปดิ
ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหน กัน
It won't be
อยู่แดงอยู่แดง
มามาเลย
lonely since you've got company.
อยู่แดง โอ้ยเออ
โอ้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 โดนใครยิง
แรงโคตรแรงอ่ะ
หลังวะเนี่ย
Is three enough?
เออโอ้
Just a bit more.
เออฟาดไปเออ
Reloading.
โดด
ไม่ได้ละต้องเปลี่ยนตัวละครกลางคันละ รู้ละ
โอ้ เฮ้ยห้าพันห้าพันห้าพันต้น
เจ๊ต้องโดนตัวนี้
พันห้าพันห้าพันผมเก็บเอง
ตัวห้าพันเออสวยสวย
ต่อเวลายี่สิบวิโอเคผมจะไม่ไปไหนเข้ามาเจ๊เข้ามามาดิ
ดูอยู่ดูอยู่
Grenade!
มาดิ
ว้า
เจ๊เข้ามาเจ๊เข้ามา
Enjoy the party in the afterlife!
อยู่ไหน
ใครปาช็อตใครปาช็อตหลบก่อน
มาโดนแฮกมาโดนแฮก
แฮกอยู่แฮกอยู่ตั้นคุ้ม
มาโดนแฮก
หลบก่อนหลบ
กันหน่อย
กำลังไปกันไม่กำลังไปกัน
ก่อน
มาแล้วว้าโดนช็อต เออกำลังไปกำลังไป ว้าฟาดเข้าไป
เตะเล ย
I'm reloading.
เตะตัดขาเลยโอ้ย
โอ้ ว้าโอ้โหไม่โดน Reload ปาขวานเข้าไป
เตะไม่โดน เตะอ้อยไม่โดนจับโดนโดนจับโดนเถื่อ แม่งเอ้ย
เออ
Can armor get healed
โอ้
ต้องโดนช็อต
too?
โดนช็อตโดนช็อตเออ
โคตรถึกอ่ะ
เออ เออ
Made, get out!
เฮ้ยหมื่นหมื่นหนึ่งเงินหมื่นหนึ่งมาโอ้ โอ้โอ้
โคตรยิงก็ไม่เข้าเลย
เออ
เข้าแน่เลย
เตะเลยเตะเลย
เออโอ้ไม่ได้ตีเลย
เตะเลยเอาไม่โดนได้ไงวะ
Not
เดี๋ยวก่อนไม่โดนได้ไงก่อน
เฮ้ยกระสุนหมด
เออ
โอ้ยล้ม
โอ้
ล้ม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 เอือ
ตี
ทำไมเตะไม่ตาย
ตีกันอยู่ตีตัวนี้
ทำไมเตะไม่ล่วงวะ
เออ
ฟาดอย่างเดียวพี่
โอ้โอ้โอ้ลบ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 
อ่า reload
เอเคที่เก็บ
เออ โอ้ my god
กระสุนหายไปไหนหมด
ตัวเดียวตัวเดียว
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้ไม่ก็เสีย
Reload! Grenade! Get out!
ตัวเดียว โอเค
It won't be long since you got
โอ้ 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 my god
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเขามามาเตะข้างหลังได้ไงวะ
เตะเลย
เขาวิ่งตามมาเตะเว้ยโคตรไกลอ่ะ
เออ
เจ๊สวัสดี
เฮ้ย
นี่แน่
โอ้ my god
เจ๊สวย
ฟาดฟาด ฟาดฟาดเข้าไป
เขาวิ่งตามมาโคตรไกล
I'm reloading.
เราจะเอาตู้เราได้เลยพี่ก้อง
เออ
Bring it!
เรากลับบ้านก่อนเราตู้เรา
เออ เอาเลย
Won't be lonely since you've got company.
เฮ้ยแม่งสูสีจัด
โอ้
ไปไหนดีวะเนี่ยกู
เอาพี่ก้องโดนเหรอ
โดนโดนโดน ตั้นเงินเราใกล้อยู่กัน
ช่วยกันกัน
เตะเลย
เราใกล้อยู่กันเราใกล้อยู่
โอ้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 
สูสีเลยเงินอะ
โอ้โดนโดนโดนแงะโดนแงะเออเรียบร้อยล่วง
เออ
Time to warm up my hands.
เออ
ไปเก็บมาได้
ฟาดเข้าไปดิ
I'm reloading.
ตั้นเราโดน
สวัสดีครับขอจับหน่อยนี่แน่
โอ้ยโดนเสียบ
เจอทุ่มเข้าไปเฮ้ยหลบมีคนมาเพื่อน
Reload.
พี่ก้องมีคนมาพี่
โอ้
Reload.
ยิงอยู่ยิงอยู่
สวยหลอยหลอยหลอย
It's cleared up.
ยิงให้อยู่
สวยลูก หนึ่ง
Enjoy the party in the afterlife.
เยี่ยมเลย
เฮ้ยเงินเฮ้ยเงินเราจะนำแล้วเว้ยเงินเรานำแล้วเว้ยตั้น
สูสีจัด สูสีจัด
จัดไปพี่จัดไปจัดไป
เอ้ยนิดเดียว
ดูดอยู่ดูดเงินอยู่
หลบปุ๊บ
ดูดเงินอยู่
หลบปุ๊บ
เรียบร้อย
บ้าเอ
เราไปดูแดงคืนเราไปดูแดงคืนเขาดูคนอื่นไปแล้วเราดูแดงคืน
้ย อ้าว้า
ไม่ตายสักที
อ่าจะตายแล้วเดี๋ยว
ไม่ตายสักทีจ็อกเกอร์โคตรโหด
เดินเดินมารับ damage เฉยเลยเมื่อกี้ อ่า
เขาให้จับอะ
เออโดนปัดของ
สวยอะไรวะเนี่ย
ไม่ทันแล้
What are you trying to hide?
ว อ่านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อ้าวไม่ทันนะโอ้เสียดาย
Too bad.
นิดเดียว
I'll buy the gear next
และโหมดสุดท้ายครับ versus ตัวต่อตัววัดกันไปเลยว่าใครจะเจ๋งกว่ากันครับ เฮ้ยทำไมมีสอง
อ๋อมันมีให้เลือกสามตัว ก็คือเราสามารถใช้ได้สามตัว
เออใช่ใช่เออ เออใช่
เอาวะมันใส่แก้ทางได้
เอามาแล้ว
Let's get this over with.
ยัง
The mall is going to close soon.
ไหนเอ่ย
เสียง
ไหนเอ่ย
เสียงเท้าชัดอยู่นะ
ฮึบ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 เจอนาบิวเข้าไป
Where are you going?
เจอเจอนาบิวอุ้ยเอ้ย
เออ เรียบร้อยว่ะ
โอ้ล่วงเลย
<laughs> มัน
Stand running low on bullets.
สายนี่นี่ว่ะ
ไม่มันวิ่งได้ไหมเหรอวะเนี่ย
อะไร
ทำไมวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
หมดไงครูดาวครูดาว
Reloading now!
โอ้ย เอือ แม่งเอ้ย
กระทืบ
โดนอีกแล้ว
<laughs>
เลย ไม่ค่อยโดนอีกแม่งเอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ กระทืบ
หมดแล้ววะ
กระทืบกระทืบกระทืบ
Hi.
<laughs>
แม่งเอ้ยปาดไม่โดน
Perfectly fine on arrow.
เออ
Looks.
ไหนละไหนละไหนละ ไอ้จะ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  ยิงกันแล้วกัน
มาดิใครยิงใครยิงมากกว่ากันใครยิงมากกว่ากันล่ะ
<laughs> ยิงกันแล้วกัน มาดิ
เออ
ระยะไกลไม่เอาแล้วเล่น เล่นไกลแหละ
Get lost.
เออ
นาบิว
โอ้ย
นี่นาบิวเข้าไป
นี่นี่แหละมันต้องมันต้องเล่นแบบนี้จริงๆใครเข้าก่อนก็จบ
เออได้แล้ว
If you run into me, you're dead.
นาบิวนี่ไงล้มแล้วสี่สาม
เออ
นี่แน่
เก็บตี
อุ้ยปืนอย่างแรง่
นี ต้องยัดกันเลยปืนพกเลยแหละ
นี่มัน
แต่แนงแต่แนงแต่แนงซัดป้อม
โอ้ที่เดียวตายเลยนี่ใช่ไหม
I'm going.
โอ้ยหลบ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  หลบหลบแต่แนงแต่แนง
เออทีเดียวตายเลย
โคตรแรงอ่ะ
โคตรโคตร โอ พี อ่ะ
แม่งโคตรหมัดขวาคุณธรรม อ่ะ
You have been defeated.
ก็คร่าวๆแล้วกันครับสำหรับในส่วนของเกม BLACK STIGMA ครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเกมจะเปิดทดสอบในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สี่ มีนาคมเวลาตีหนึ่งนะครับตามเวลาของประเทศไทยนั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งเกมยิงที่บอกเลยว่าสนุกมากยิ่งเล่นกับเพื่อนยิ่งมันบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมฟรีที่สนุกและดีและไม่ควรพลาดเป็นอันขาดครับใครสนใจนะครับไปลองเล่นกันได้เลยตามเวลาที่ผมบอกนะครับแล้วไว้เจอกันในเกมครับสำหรับ BLACK STIGMA ไว้เจอกันครับ